กี่ปลาโดกัดอ้ายครับเมื่อกี้
อ่า โดนแบบนี้ โอ้ยไปแล้ว โอ้โห ไอ้สัส โอ้ยไปแล้ว โอ้โห ไอ้สัส ชะโดได้นี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย ชะโด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนสายจะพันข้างหน้าไหม ทีมเข้ามาเร็ว โอ้ไปแล้วมั้ง สายมันพันกอบัวอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูกัน ถือไว้ถือไว้ได้สิน้องแมว
จะเศร้าไรแล้ววันนี้ เห็นไหมครับนานาเห็นไหม เห็นไหมครับ <laughs> น้าปอกำลังไปหาอยู่ ปลาโดน่าจะปลาโด บ่หูครับบ่หูบ่หู น่าจะรุด ปลาน่าจะบ่อยู่นะครับ สวัสดีนานาเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม เมื่อกี้ปลาโดกัดอ้ายครับเมื่อกี้ อยู่กับน้าทีมนะครับน้าทีมถ่ายให้สปอร์อยู่ อยู่บ่ อยู่อยู่บ่ สายเรียนนิดนึงนะ ดูนะครับดูดูเห็นไหมเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ น่าจะอยู่อยู่ดอกปลาน่าจะอยู่อยู่ สวัสดีนะนะเข้ามาใหม่แล้วนะครับผม เห็นเห็นบ่ครับเห็นป่าปะ <laughs> บ่อยู่ เขาว่าน่าจะเขาหันน่ะเขากวะนะ โอ้ได้กลับบ้านแล้วเนาะ
ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับผม เมื่อกี้นี่มันยังอยู่นะครับ ตอนที่ผมรับไอ้ไปเอาน่ะ สายมันยังดึงอยู่นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ชะโด พีหนึ่งวัด คันขาดอีก คันหักอีก โอ้ ไปหอบขึ้นฟังก่อน
อ่ะถือเอาสักขอหัว
โอ้โห